สตม.ยืนยันค่ะ นางแบบเบลารุสเดินทางออกจากไทยเองไม่ได้ถูกลักพาตัวค่ะ จากคดีสุดสะเทือนใจของเวล่าคาปโซวาหญิงสาวชาวเบลารุสวัย 26 ปี ที่ถูกหลอกมาทำงานนางแบบในประเทศไทยค่ะ ก่อนจะถูกล่อลวงข้ามแดนไปยังเมียนมา และจบชีวิตอย่างน่าสลดค่ะ รายงานได้ระบุว่าเวล่าได้เดินทางเข้ามาในกรุงเทพมหานครเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาเพื่อทำงานเป็นนางแบบ แต่กลับถูกหลอกพาข้ามแดนไปเมียนมา หนังสือเดินทางและโทรศัพท์ถูกยึด ก่อนถูกส่งเข้าศูนย์สแกมเมอร์ในย่างกุ้งค่ะ เมื่อถึงที่หมาย เธอถูกบังคับให้ร่วมทำงานในแก๊งโรแมนต์สแกม โดยต้องสวมบทหญิงหลอกชายต่างชาติ ให้ลงทุนในโครงการปลอม แต่เมื่อเธอทำยอดไม่ได้ตามเป้า กลับถูกขายต่อให้ขบวนการค้ามนุษย์ที่เกี่ยวข้องกับการลักลอบขายอวัยวะ ก่อนถูกฆ่าตายและนำศพไปเผาเพื่อทำลายหลักฐานค่ะ ต่อมากลุ่มมิจฉาชีพได้ติดต่อครอบครัวของเธอ เรียกค่าไถ่ 500,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 18 ล้านบาท เพื่อแลกกับการส่งคืนเถ้ากระดูก กระทรวงการต่างประเทศของเบลารุสยืนยันเหตุการณ์นี้ และกำลังให้ความช่วยเหลือครอบครัวผ่านช่องทางการทูตค่ะ ด้านโฆษกสตม.ได้เปิดเผยว่าพลตำรวจโทภานุมาตรบุญยลักษณ์ ผบช.สตม.ได้สั่งตรวจสอบข้อมูลการเดินทางของหญิงรายนี้อย่างละเอียดผ่านระบบไบโอเมตริก ผลการตรวจสอบพบว่าเวล่าคาปโซวาสัญชาติเบลารุสได้เดินทางเข้าประเทศไทยเมื่อวันที่ 12 กันยายน 2568 เวลา 0:41 น.ที่สนามบินสุวรรณภูมิ และออกจากไทยด้วยเที่ยวบิน TG 301 ปลายทางย่างกุ้งเมียนมา เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2568 เวลา 7:20 น.ค่ะระบบไบโอเมตริกยืนยันว่าเป็นบุคคลเดียวกัน และเธอผ่านช่องตรวจคนเข้าเมืองแบบอัตโนมัติ ซึ่งเป็นระบบผ่านด้วยตนเอง และจากภาพวงจรปิด พบว่าไม่อยู่ในสภาวะถูกบังคับในการเดินทางแต่อย่างใดค่ะ โฆษกสตม.ยืนยันว่าตามที่มีรายงานว่านางแบบรายนี้ถูกอุ้มจากไทยไปเมียนมาจึงไม่เป็นความจริง ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนางแบบดังกล่าวบินไปเมียนมาแล้วจะเป็นอย่างไรตนไม่สามารถตอบได้ เนื่องจากเป็นข้อมูลที่อยู่นอกการควบคุมของประเทศไทย ทั้งนี้สตม.ค่ะได้ส่งข้อมูลภาพถ่ายจากระบบตรวจคนเข้าเมืองให้สถานกงสุลเบลารุสประจำประเทศไทยแล้ว เพื่อใช้ประกอบการสอบสวนเพิ่มเติม ส่วนกรณีการหลอกเหยื่อผ่านไทยไปยังพื้นที่สแกมเมอร์ประเทศเพื่อนบ้านลักษณะดังกล่าว ตำรวจและสตม.ได้วางแนวทางในการคัดกรองคนต่างชาติไม่ให้ถูกหลอกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ตั้งแต่สัมภาษณ์คัดกรองที่สนามบิน ลงข้อมูลที่พักในระบบ การตั้งด่านสกัดของทหารฝ่ายปกครอง ตำรวจในพื้นที่จังหวัดตาก รวมถึงการปฏิเสธการเข้าเมืองของบุคคลที่เสี่ยงต่อการเป็นกลุ่มขบวนการที่แฝงตัวเป็นนักท่องเที่ยว โดยใช้ฟรีวีซ่า ซึ่งตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปัจจุบัน มีการปฏิเสธการเข้าเมืองไปแล้ว 34,000 รายค่ะ
ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN